มีดราม่าบอกว่า MUT ปีนี้จัด 77 จังหวัดเป็นครั้งแรก
พี่ปุ้ยจะให้เครดิตอย่างเดียวถ้าจะบอกว่าเราทำเหมือน Miss USA ซึ่งทำมาแล้วหลายสิบปีค่ะ
มันมีช่วงดราม่าตอนที่ยืมชุดนะครับ จาก
อ๋อ
นางงามอีกเวทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เป็นตะกอนอะไรอยู่ในหัวใจเราเลยค่ะถือเป็นการให้เกียรติกันมายืมชุดเราเราก็ให้ไปก็ไม่มีประเด็นอะไรแล้วก็พร้อมที่จะให้ยืมต่อไปนะคะอยากงงต้องทรงยูนิคค่ะขอบคุณค่ะ
ถามตอบกันไปเลยแบบนี้นะคะ ใช้เวลาเกินครึ่งชั่วโมงค่ะ หมดไปกับการเคลียร์ทุกดราม่าตั้งแต่การเปลี่ยนมาจัดระบบ 77 จังหวัดครั้งแรกของเวที Miss Universe Thailand ในยุค TPN นะคะ แฟนนางงามเขาก็มีมองแล้วค่ะ แบบนี้ไปก๊อปปี้เวทีคู่แข่งมาหรือเปล่า เรื่องนี้ปุ้ย TPN บอกว่าถ้าจะเลียนแบบเวทีไหน คงเป็นเวทีเดียวนั่นคือ Miss USA ที่จัดประกวดในระบบรัฐก่อนเขาก่อนใคร ตั้งแต่ปี 1952 แล้วค่ะ รวมถึงการชี้แจงอีกประเด็นร้อนนะคะ ที่คนมงใหญ่อีกเวที มาขอยืมชุดแบรนด์ของลูกสาวแม่ปุ้ย เพื่อเอาไปใส่ระหว่างเก็บตัว จนถูกตำหนิแรงจากเจ้าของเวทีนู้นกับวลีเด็ด ใครส่งเธอมาเธอมาทำอะไรที่นี่ ก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีอะไรติดใจ และมองว่าเป็นการให้เกียรติกัน ใครมายืมชุดก็อยากจะให้ละค่ะ และพร้อมจะให้ยืมต่อไปไม่ว่าจะมาจากเวทีไหนค่ะ เป็นการเปิดศักราชการประกวดนางงามเวทีใหญ่แบบที่เรียกยอด engagement ได้เต็มๆนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้แฟนนางงามมีเรื่องให้พูดถึงตลอด แม้ว่าจะยังไม่ถึงฤดูการเก็บตัว ก็คือศึกวิวาทะระหว่าง2เวทีนี่แหละค่ะ ซึ่งบังเอิญสุดๆค่ะวันที่ TPN เนี่ยจัดแถลงข่าวการประกวด อีกเวทีก็จัดแถลงชนกันนะคะ แถมเวลาเดียวกันอีกต่างหาก ร่อนหมายเชิญสื่อแบบด่วนค่ะ เพราะมีประเด็นว่าหนึ่งในนางงามท็อป 5 ปี 2022 ของเวทีมหาชน พาดพิงนางงามที่ตกรอบว่าได้แต่ยืนปรบมือ ซึ่งแฟนนางงามก็ล็อกเป้าว่าพาดพิงถึงแอนนาเสืองามเอี่ยม ที่ไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาโดยแอนนาเนี่ยมาร่วมงานแถลงข่าวพอดีนะคะ ในฐานะรุ่นพี่ Miss Universe คนปัจจุบันค่ะ เธอก็ตอบดราม่านี้แต่เพียงว่าไม่คิดว่าเป็นตัวเอง แต่คำพูดที่สื่อไปในทางไม่สร้างสรรค์ไม่ว่าจะมาจากตัวนางงาม เจ้าของเวทีหรือว่าแฟนคลับ ก็แอบสะท้อนใจอยู่เหมือนกันว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองอยากเห็นเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ส่งเสริมคุณค่าของผู้หญิงและการประกวดนางงามค่ะ
ในสิ่งที่แอนนามาประกวดนางงามอะค่ะ มันมีคอนเซปต์อยู่แล้วว่าคือการที่เหมือนเราเพิ่มพลังผู้หญิงด้วยกันเองค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามองแค่จุดคอนเซปต์เนี้ยว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ล้ำค่ามากเลย เราจะไม่ได้มองว่าผู้หญิงคนนั้นมันแย่ยังไงอะค่ะ เราจะมองข้อดีของแต่ละคนแล้วก็เหมือนสนับสนุนซึ่งกันและกันมากกว่า แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าวงการนางงามมันไม่ได้ง่ายเลย ใช่ กว่าที่แอนนาจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ก็ผ่านมาหลายเรื่องราวเหมือนกันอยากจะบอกว่ามันไม่สนุกเลย ใช่ค่ะไม่สนุกทั้งตัวนางงาม แล้วก็การแข่งขัน มันก็ไม่ได้เหมือนคอนเซ็ปต์ที่แอนนาบอกแล้วกัน เราควรที่จะสร้างสิ่งดีๆให้แก่กันและกันมากกว่า ไม่งั้นเราจะประกวดนางงามไปเพื่ออะไร
การเปลี่ยนมาจัดประกวดในรูปแบบ 77 จังหวัดค่ะ เป้าหมายที่แม่ปุ้ยวางไว้นั่นคือการใช้แพลตฟอร์มการประกวดนางงาม เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะคะ แบบที่เคยทำสำเร็จมาแล้วกับกระแสกระเป๋ากระจูดจังหวัดพัทลุงค่ะ ที่แอนนาเนี่ยถือไปประกวดเวทีจักรวาล หรือว่าผ้าทอมือจังหวัดน่านนะคะ ที่ตอนนั้นอแมนด้าเนี่ยใส่ไปที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกาค่ะ ตอกย้ำภาพว่าการประกวดนางงามทุกวันนี้ ขยายพรมแดนไปได้มากกว่าการหาคนมงแล้วจบ เห็นได้จากการคว้าตัว partner ด้าน showbiz ค่ะ 24/7 Entertainment ซึ่งเป็นผู้จัดงานคอนเสิร์ต fan meeting ศิลปินเกาหลีมาร่วมงานเป็นครั้งแรก ขยายขอบเขตนางงามสู่โลกดนตรีและแฟชั่นนะคะ ขณะที่ระบบ 77 จังหวัดมีการขายลิขสิทธิ์ค่ะให้กับ CD ย่อมาจาก City Director ของแต่ละจังหวัดนั่นเอง ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะแต่งตั้งคนมงประจำจังหวัด หรือว่าจะจัดประกวดไปเพื่อหาตัวแทน บางจังหวัดเนี่ยพร้อมก่อนนะคะ ก็ชิงเปิดตัวนางงามตั้งแต่ในงานแถลงข่าวเลยค่ะ อย่างเช่น นครราชสีมา ได้ตัวแทนระดับ Miss Supranational นะคะแอนโทเนียโพซิลค่ะ ลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก เรียกว่าเป็นศึกช้างชนช้างกับอีกจังหวัดใหญ่ภูเก็ตค่ะ ภูเก็ตนี่แต่งตั้งวีนาปวีนานะคะ สาวงามเชื้อสายอินเดียดีกรีระดับ top 5 Miss Universe ตอนปี 2018 และรอง 1 Miss Universe ปี 2020 ค่ะ เธอก็ขอกลับมาตามฝันเป็นครั้งที่ 3 ในชีวิตนะคะ เวอร์ชั่นที่ต่างออกไป เพราะว่าตอนนี้เธอแต่งงานมีสามีแล้วค่ะ แต่ว่าอยากจะกลับมาแก้มือ เพราะว่าเวทีนี้เขาเปลี่ยนกฎกติกาใหม่ ให้ผู้หญิงที่แต่งงานมีลูกแล้วกลับมาประกวดได้ทำให้มีเรื่องที่อยากพูดเยอะไปหมดเลยค่ะ ทั้งสถานะของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วกับบทบาทในครอบครัว และการเคลื่อนไหวเพื่อความเท่าเทียมทางเพศของผู้หญิง หรือกระแสเฟมินิสต์ที่ทุกเพศนี่ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย หรือว่าเพศหลากหลายก็ร่วมส่งเสียงกันได้ค่ะ
เนี่ยมีหลายคนถามวีนาว่าคุณสามีว่ายังไงบ้างในการมาประกวด วีนาก็อยากจะบอกว่าไปถามคุณสามีเอาละกันค่ะ เพราะว่าเห็นกฎก่อนวีนาอีกว่ากฎเนี้ยเปลี่ยนแล้วว่าให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยประกวดได้คำแรกที่เขาถามเราถามว่าอยากมาไหมถ้าอยากมา100%เลยเขา support เต็มที่ เพราะฉะนั้นการที่เราสร้าง equality ให้เกิดในบ้านได้อะในจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างอะมันจะแผ่กระจายไปทางสังคมรอบข้างไปถึงระดับประเทศได้ feminist ความหมายตาม Google เลยนะ search ออกมาคือคนที่ advocate for ผู้หญิง for women's rights แล้วคนนั้นแหละคือเพศไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพศหญิง เป็นเหมือนสามีวีนาก็ได้ เพศชาย หรือจะเป็น LGBTQIA+ หรือเพศอื่น ๆ ก็ได้ เราทุกคน advocate เพื่อคนอื่น rights ได้ โดยที่มันไม่จำเป็นเลยว่ามันจะมากดต่ำ rights ของใคร
แอนก็รู้ว่าภาษาไทยไม่ใช่เป็นภาษาที่แอนคล่องมาก ซึ่งตอนแอนคุยตอนแอนพูด แอนเป็นคนที่คิดก่อนที่แอนพูด So everything that I say, I always think about the purpose, the meaning, and how it will impact คนที่แอนกำลังพูดด้วย แต่แอนเชื่อว่าแอนเอาจุดนี้มาพัฒนาตัวเองทุกวันได้ But it's not gonna be an impact when I go into the competition because I'm strong and I am confident in my opinions, in my thoughts, and in my actions. And language is not going to be something that stops me from winning the crown.
Miss Universe Thailand ปีนี้มาในธีมจักรวาลไร้ขีดจำกัดค่ะ โดยจะเริ่มเก็บตัวนะคะ ตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไป จังหวัดเจ้าภาพการเก็บตัวคือขอนแก่นค่ะ ส่วนรอบตัดสินนะคะ จัดขึ้นวันที่ 20 สิงหาคมที่กรุงเทพ คัดจาก 77 คน เหลือเพียงหนึ่งเดียวค่ะ ที่จะชิงตั๋วไปสู่จักรวาลที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ค่ะ